คำถามหนึ่งอาจารย์เห็นว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ให้รัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ย
ครับ ครับ
ขับเคลื่อนเร็ว
คือวันนี้เนี่ยนายกรักษาคำพูดว่าแกจะอยู่สี่เดือน
อ่า
ค่ะ
ถามว่าสี่เดือนขอโทษนะครับถ้าไม่ทำเร็วอ่ะแล้วมันจะได้ใจคนได้ยังไง
อืม
อืม
นะครับคือวันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าในทางการเมืองเนี่ยรัฐบาลจะอยู่สั้นหรืออยู่ยาวเนี่ยสาระถ้าอยากให้ประชาชนจดจำเนี่ยก็คือคุณต้องทำผลงานให้เร็วที่สุด
แล้วในสายตา
ค่ะ
ฮะ
อาจารย์จังหวะนี้เวลานี้
ครับก็ถือว่าเฉพาะด้านเศรษฐกิจก็ถือว่ามาถูกทาง
ครับ อืม
นะครับส่วนด้านความมั่นคงเนี่ยนะฮะผมเรียนว่าการที่พรรคภูมิใจไทยชนะเลือกตั้งซ่อมมาสอง
ค่ะ
อ่า
สนามเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าอันนี้มันคือกระแสคลิปอังเคิล นะครับที่ทำให้คนไทยเนี่ยนะครับพูดตรงๆนะ
อ่า
ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนใจก็เสร็จภูมิใจไทยนะครับแล้วประเด็นที่สองเนี่ยผมเรียนนะครับ
อ่า
การสำรวจของนิด้าโพลเกี่ยวกับเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยเขาสำรวจสอง
ค่ะ
สองครั้งติดกันแล้วก็คือช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็ช่วงเดือนสิงหาคม
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเลขความเชื่อมั่นของรัฐบาลเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ